สำหรับพิธีกรรมในวันพระแรม สิบสี่ ค่ำเดือน สาม ที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายบูโรส ประเทศสวีเดน ได้จัดพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์เพื่อบำเพ็ญกุศล อุทิศส่วนบุญให้แก่ผู้วายชนม์ ซึ่งเป็นประเพณีของชาวพุทธ ได้ถือปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่ครั้งสมัยพุทธกาล โดยพระครูภาวนาพุทธิธรรมเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นำสาธุชนร่วมกันปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และสวดเจริญพระพุทธมนต์บทธรรมนิยามเพื่อบำเพ็ญกุศล อุทิศส่วนบุญให้แก่ผู้วายชนม์ พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพ พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุล และถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ซึ่งภายหลังเสร็จพิธีกรรม สาธุชนก็ได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่คณะพระภิกษุสงฆ์ ด้วยความปลาบปลื้มในบุญกันทุกท่านค่ะ